เหรียญ ที่ระลึกนะครับครบ 60 พรรษาสมเด็จ พระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะครับ มีสองขนาดนะครับขนาดแรกคือ 7.4 เซนนะฮะ ขนาดใหญ่ 4.74 เซนส่วน เหรียญเล็กเนี่ย ขนาด 2.8 คูณ 3.5 เซนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญฉลอง 60 พรรษาสมเด็จพระมหาเจ้ากรม พระยาวชิรญาณวโรรสนะซึ่งท่านเป็น พระสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะฮะ องค์ที่ 3 ของกรุงรัตนโกสินทร์เป็น สมเด็จสังฆราช องค์ที่ 10 นะฮะ ของรัตนกรุงรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกัน ด้านหน้าเนี่ยจะมีพระรูปนะฮะ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมยาวชิรญาณวโรรส มีจารึกเป็นตัวอักษร บาลีนะฮะ ตัวอักษรขอมโบราณขอมไทยนะฮะว่ามนุสสนาโควชิรญาณวโรรโสนะก็หมายความว่า มนุสนาโคนี่เป็นพระนามของเดิมของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าตอนประสูตินะฮะ ได้รับพระราชทานนามว่าจากรัชกาลที่ 4 ว่า มนุษย์นาคมานพนะฮะเป็นพระนาม ที่รัชกาลที่ 4 พระราชทานส่วนวชิรญาณวโรรโสนะก็ เป็น พระฉายาของท่านในขณะที่ทรงผนวชนะครับซึ่งมาจากคำว่าวชิรญาณนะฮะ ชิรญาณนี่ก็จะเป็นพระฉายาของรัชกาลที่ 4 เมื่อทรงผนวชนะครับเป็นพระภิกษุนะครับ พระนามว่าวชิรญาณเถรสะนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมี คาถานะฮะ อภิวาทนสีลิสะ นิจจัง วุธา ปจายโนจัตตาโร ธัมมา วัฏันตุนะฮะ อายุวันโนสุขังพลัง ซึ่งแปลว่าอายุคือพรทั้ง 4 ประการเนี่ย คืออายุวันนะสุขภละนะย่อมเจริญแก่ผู้กราบไหว้ เคารพผู้ใหญ่ครับเคารพผู้เจริญเป็นนิจนะครับ อันนี้เป็นคำแปลใน อันนี้นะครับ งานเนี่ยในการฉลอง 60 พรรษา กรมพระยาวชิรญาณวโรรสเนี่ย ก็จัดขึ้นที่วัดบวรนิเวศวิหารตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 13 เมษายน 2463 นะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ซึ่งพระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 2403 นะครับมาครบอายุ 60 พรรษาเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2463 นะครับ ซึ่งในตอนท่านที่ประสูติเนี่ยมัน มีฝนตกหนักเลยมีฟ้าแบบฟ้ารั่วเลย ในกลางเดือนเมษายนซึ่งเป็นหน้ากลางหน้าร้อนเลยนะครับ เพราะรัชกาลที่ 4 จึงได้พระราชทานนามว่า มนุษยนาคมานพนะคือ มนุษย์ก็คือมนุษย์นะนาคก็คือนาคที่ให้น้ำอะฮะ เหมือนพญามนาคที่ให้ฝนกี่หากี่หาอย่างนั้นนะฮะ ก็นี่เป็นชื่อพระนามของพระองค์ท่านนะครับ เมื่อวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2463 ในงานครบ 60 พรรษาเนี่ยรัชกาลที่ 6 เสด็จมาถวายน้ำพระมหาสังนะครับ แล้วในวันนั้นมีนักพรตนะฮะก็เป็นพระของอนัมซึ่ง เป็น นิกายมหายานทั้งอนัมและก็จีนมาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งเป็นพระราชนิยมของรัชกาลที่ 6 แบบหนึ่งนะครับ ในการที่ประกอบพระราชพิธีโดยที่มีพิธีทั้งพระสงฆ์ไทยและพระสงฆ์นิกาย มหายานจาก ของจีนนะฮะแล้วก็ของเวียดนามด้วยนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 แล้วในการที่จะ ประกอบพระราชพิธีโดยที่มีพระจีนนะฮะยกตัวอย่างจะมี งานกงเต็กในงานศพนะครับก็จะมีพระจีนมาสวดกงเต็กนะครับ สำหรับผลงานของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมยามหา วชิรญาณวโรรสเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ท่านได้เสด็จออกตรวจการคณะสงฆ์นะครับทั่วประเทศนะไม่ว่าจะภาคไหน แปดริ้วที่ มณฑลต่างๆทั่วประเทศนะทั้งสุโขทัยทั้งภาคใต้ทั่วประเทศเลย เพื่อไปตรวจการความเรียบร้อยความเป็นระเบียบของวัด ของคณะสงฆ์นะครับ วันไหนที่จัดระเบียบไว้ดี พระอยู่ในระเบียบวินัยดี ก็จะมีการจัดลำดับแล้วก็จัดตั้งให้เป็นผู้ เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นผู้นำในการ ที่จะนำเป็นแบบอย่างของวัดอื่นด้วยนะครับมีวัดบางวัดเนี่ยที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยท่านก็ ปลดนะฮะแล้วก็ตั้งเจ้าวาดให้ใหม่นะครับเพื่อให้วงการนักสงฆ์ไทยนะเป็นที่ ได้มาตรฐานที่เชื่อถือนะครับแล้วก็เป็นที่ สักการะของราษฎร นะครับ สำหรับในผลงานในงานการประพันธ์เนี่ยพระองค์ท่าน ประพันธ์หนังสือสำคัญอยู่เล่มนะหนังสือนวโกวาท นวโกวาทมาจากคำว่านวกะคือพระบวชใหม่นะ โอวาทคือโอวาทที่สำหรับใช้สั่งสอนพระบวชใหม่ เป็นหนังสือทางพระที่พิมพ์มากที่สุดนะในกระบวนการการพิมพ์ในประเทศไทยนะว่าพระที่บวชทุกท่านทุกองค์เนี่ยจะต้องมีหนังสือเล่มนี้แล้วก็มีพระธรรมอะไรต่างๆย่อเป็นภาษาไทยไม่อ่านง่ายๆไม่ได้อ่านยากแบบสมัยโบราณนะครับ ก็ทำให้ หนังสือเล่มเนี่ย เป็นหนังสือสำคัญนะทุกคนที่บวชเนี่ยจะต้องรู้จักหนังสือเล่มนี้หมดนะฮะ แล้วก็สำหรับประวัติของพระองค์ท่านเนี่ยเมื่อปี 2424 นะฮะ ทรงผนวดนะครับแล้วก็ปี 2449 ได้รับ เลื่อนพระอิสริยยศเป็นกรมหลวงนะฮะวชิรญาณวโรรสนะฮะ แล้วก็ปี 2453 ได้รับการสถาปนานะเป็นสมเด็จพระสังฆราช พระราชพิธีนี้เรียกว่าพระราชพิธีมหาสมณุตมาภิเษกนะครับจัดในปี 2453 ตอนต้นรัชกาลที่ 6 นะครับ ดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ นอกจากนี้แล้วพระองค์ท่านก็ทรง ตั้งนะพระมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของไทยนะครับ พระองค์ท่าน เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์เกี่ยวกับ ปฏิทิน จันทรสุริยคตินะฮะ แล้วท่านก็พยายามในการที่จะนำพุทธศักราชมาใช้ โดยครั้งแรกโดย ในการเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกเนี่ย รัชกาลที่ 5 เสด็จกลับนะครับมีการสร้างเหรียญที่เรียกว่าเหรียญพระพุทธชินสีห์นะ 2440 ในครั้งนั้นเนี่ยมีการ ใช้พระพุทธศักราชครั้งแรกคือปี 2440 ที่จารึกอยู่ในเหรียญนะครับ ต่อมา คือแต่ในราชการยังใช้รัตนโกสินทร์สดอยู่นะ แล้วพอมาถึงรัชกาลที่ 6 เนี่ย ก็มีการประกาศใช้ พุทธศักราชเป็นทางการเป็น ศักราชทางราชการนะตั้งแต่เริ่มใช้เมื่อวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2455 นะสำหรับเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าเป็น เหรียญหนึ่งซึ่งเก่ามากนะครับในที่เป็นรูป เหรียญพระสงฆ์นะครับ ซึ่งปกติที่เราจะเห็นนั้นเราจะเห็นกันเป็นเหรียญพระพุทธนะฮะ สำหรับเหรียญที่เป็นพระสงฆ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหรียญแรกๆของวงการนะครับ